มาแล้วนะครับ ขบวน 255 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ 255 ทำขบวนโดย Alstom 4214 นะครับ ใช้ริ้วขบวนเมื่อวานนี้นะครับ ใช้ริ้วขบวน 254 เมื่อวานนี้นะครับสำหรับ Alstom 4214 นะครับ รุ่น AHK นะครับ 2,400 แรงม้านะครับ ตอนนี้จอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน 260 นะครับ หลีกให้ที่ทาง 2 นะครับ ตอนนี้ 260 นะครับจอดนานมากนะครับ หลีกไปแล้วนะครับ 4 ขบวนแล้วนะครับ ขบวน 84 ขบวน 86 ขบวน 32 แล้วนี่ขบวน 255 คาดว่าเดี๋ยวต้องรอหลีกขบวน 257 อีกนะครับ รวมถึงอาจจะต้องรอหลีกขบวน 43 ด้วยนะครับ โอ้โห จอดนานมากสำหรับ 260 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ขบวน 255 นะครับ เดินทางออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วครับ นี่นะครับขบวน 260 นะครับ สรุปไม่ต้องรอหลีก 254 นะครับ เดินทางออกเหมือนกันนะครับ โอ้โห รอหลีก 4 ขบวน ไม่ไหวต้องเดินทางแล้วนะครับ นี่ครับ 260 เดินทางออกจากทาง 2 นะครับ เข้าประแจหมายเลข 1 เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ